นั่นทำให้หมดตัณหาซะ นะ เวลามันเกิดขึ้นดับมัน ทำให้หมด ให้แจ้งซึ่งวิชชาซะ แจ้ง แจ้ง จนกระทั่งว่า เอ้า มีเท่านี้เนาะ อันที่จะดับเนี่ย มันขาดไปเลย มันไม่มีอะไรที่จะดับอีกแล้วนะ มันก็มีปัญญาหนึ่ง มันจะมีเสียงหนึ่งผุดออกมาจากจิต นะ จบการภาวนาแล้ว นะ มันจะออกมาข้างในอะ แต่ก่อนเราว่า โอ้ย เหมือนมือกุด เราก็รู้ว่ามือกุดมือขาด อันนั้นเป็นคำเทียบนะ แต่เวลาเราจบเนี่ย มันจะพูดออกมาจากแปลกนะ มันญาณทัศนะเนี่ย มันจะบอกมาว่าจบพรหมจรรย์ จบนั่นจบนี่ มันจะขึ้นมาในใจ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างที่มันว่าแหละ <coughs> ดังนั้นไปให้ถึงนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เห็นแบบโลกโลกที่เขาว่านะ เห็นนรกเป็นนรก สวรรค์เป็นสวรรค์ นะ อันนี้ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ อันนี้คนศึกษาพุทธศาสนาแล้วไปไม่ถึงนะ ไปไม่ถึง ไปไม่รู้ แล้วเราก็จะว่าเราเข้าใจอันนั้นอันนี้ก็มันไม่พออันเนี้ยนะ ต้องไปให้ถึง ไปให้ได้ ให้มันสมบูรณ์แบบ แล้วเราจะเป็นพุทธศาสนิกชน หรือเป็นสาวกพุทธะ เป็นอนุพุทธะนะ หรือเป็นอะไรก็ได้ ไม่เป็นอะไรก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่เกิดอีกแล้วนะ สิ่งที่พาไปเกิดมันไม่มีแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือทำอารมณ์กรรมฐานได้ ไปถึงขั้นที่มันไม่มีนิมิต คือมันไม่มีตัวพาไปคิดแล้ว อะไรอะไรต่างๆเนี่ย เราชำระล้างหมดแล้วอะนะ แล้วมันจะผ่องใส จะรู้สึก โอ้ การภาวนาเนี่ย เป็นคุณูปการกับชีวิตเราเลยนะ ไม่ใช่แค่มีศีลมีธรรมแค่คิดได้ไม่พอนะ ต้องเจาะลึกไปเห็นนะ จุดเกิดปลายมันนะ เวลาพูดอะไร โอ้ย สุดยอด โอ้ย สุดยอด สุดยอด มันไปถึงสุดยอดหรือยังอะ ยอดพีระมิดอยู่ตรงโน้น การเกิดการดับมันนะ ดูหินก้อนแรก ที่เขาว่าทำพีระมิดมาจากไหนอะ หินก้อนแรกมันมาจากไหน ความคิดอันแรกมันมาจากไหนอะ คิดครั้งแรกมันมาจากไหน หนุนดูดิ ไปป่านนั้นเนาะ เอ้า วันนี้แหละ แค่นี้นะ อนุโมทนา